ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮามาเลาะฮั้วเลาะสวน ข้างเซเว่นน้อยเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ย่างเข้ามาเบิ่งสวนครับมื้อนี้ สวนกล้วยเนาะ ปลูกกล้วยไว้ เบิ่งแล้ว โอ้ เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดินเริ่มแห้งก็เลยเข้ามาหดน้ำเขาจักหน่อย เขาก็หดน้ำแล้วหั่นครับพี่น้อง ปลูกกล้วยไว้ สิทนแล้งได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าวิถีชีวิตพอเพียงก็หดน้ำไว้ให้เขาอยู่ครับ เข้ามาแล้วก็มาหดน้ำไว้ให้เขา พอเขาได้เจริญเติบโตไปข้างหน้าเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ ต้นกล้วยก็กำลังงามๆอยู่ แต่ว่าพื้นดินก็เริ่มแห้งเริ่มแล้งคักแล้วครับพี่น้อง ดินเริ่มแห้ง ฤดูหนาวก็ส่ำฤดูแล้งเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ ปลูกไว้กัน สู้แล้งได้บ่ล่ะพี่น้องนี่ วิถีชีวิตพอเพียงก็เพิ่งหดน้ำไปว่าหั่นล่ะครับ ทั้งผักหมู่นี้ล่ะ สัมปะปิแนวปลูก ปลูกถิ่มไว้จังซี่ล่ะครับพี่น้องนี่ ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วล่ะ ปลูกถี่จักหน่อยครับ เพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงในพื้นที่บางนี้ มันก็บ่หลายเนาะ ประมาณจักงานหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง ก็เลยเอาต้นกล้วยลงไว้ ไว้แต่ขยายพันธุ์ไว้ปีหน้าแล้วครับพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องบัดนี้ กว่าจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว ซั่วที่ออกไปฮั้วไปสวนอยู่ศาลาน้อยทางพุ้น แล้วก็แวบเข้ามาทางในนี่ ซั่วที่มาหดน้ำเนาะพี่น้อง สวนครัว สวนพืช สวนผักของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก็หลายรอบแล้วล่ะ มื้อนี้ผมมาเบิ่งแล้วก็คือยังแห้งๆ แห้ง วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยเข้ามาหดน้ำให้เขาจักหน่อยครับ ปกติแล้วก็สิประมาณมื้อเว้นมื้อเนาะพี่น้อง หรือบ่ซั้นก็สองมื้อเทื่อหนึ่ง เข้ามาหดน้ำ อีตาเว็นกำลังตกดินครับพี่น้องพุ้น ค่ำแล้วมื้อนี้ กว่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแล้วเนาะ กล้วยกำลังสิแตกยอดแตกใบแล้วครับพี่น้อง ปลูกไว้ก็คราวเดียวนึงครับพี่น้องนี่ บ่โดน เดี๋ยวก็ได้กินครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายเทื่อหลายรอบแล้วล่ะ บรรยากาศสวนกล้วยข้างเซเว่นน้อยเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก็จนค่ำแล้วมื้อนี้ ไปทางพุ้นแล้วครับ กำลังเจริญเติบโตได้การอยู่ครับพี่น้อง ต้นสูงต้นใหญ่แล้วก็ใกล้สิได้อยู่ได้กินแล้วครับ ไปทางพุ้น กำลังใหญ่เนาะพี่น้องพุ้น กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าครับ นี่กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเฮากับกล้วยน้ำว้าของปากช่อง 50 ปะครับ เอามาแซมๆกันไว้ บรรยากาศฮั้วสวนครับ มันก็หดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งคัก วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยแวบเข้ามาหดน้ำไว้จักหน่อย พอเขาได้ใหญ่ไปข้างหน้าเนาะ เอาน้ำบ่อน้ำบาดาลเฮานี่แหละครับ หดให้เขา สองสามมื้อก็แวบเข้ามาเบิ่งเที่ยวหนึ่งครับพี่น้อง กล้วยก็กำลังสิ ต้นก็กำลังสิใหญ่ ได้การอยู่ครับ แต่ว่าเขาสิทนแล้งได้บ่นั่นอีกส่วนหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ก็ได้ วิถีชีวิตพอเพียงก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ นี่แหละครับ ปลูกแซมๆ กันไว้ครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นต้นบัก ต้นหยังวะ ต้นบักพุทราเนาะ พุทรา เอิ้นพุทราพันธุ์น้ำนม เอามาแซมๆ กันไว้อยู่ครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องเอ้ย ป่ากล้วย ของวิถีชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ พื้นที่มันว่างๆ ก็เลยปลูกกล้วยลงไว้ครับ เพื่อเขาใหญ่เขาโตได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง โอ้ย ไปทางพุ้นแล้วครับพี่น้อง พุ้น ปลูกไปประมาณ 50-60 ต้นแล้วครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งกันหลายรอบแล้วล่ะ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนเหมือนเดิมครับ ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปทางพุ้นก็โซนป่าไผ่แล้วครับพี่น้องพุ้น อันนั้นก็หดน้ำไว้คือกันเลยครับ ป่าไผ่ก็ได้ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ 10 กว่า เกือบ 20 พุ้นแล้วครับ เกือบ 20 กอเนาะ ฟังไปทางพุ้นละ แบ่งพื้นที่กัน ฟังทางพุ้นนี่เป็นต้นไผ่ครับ ไว้ถ้ากินหน่อไม้เนาะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้าขายเซเว่นเฮาตั๋วครับ เซเว่นน้อยเฮาตั๋ว ทางพี้ก็กล้วย ปลูกกล้วยแซมๆ กับพืชผักเฮานี่แหละครับพี่น้อง อาจสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ค่ำแล้วครับมื้อนี้ กว่าจะได้เข้าฮั้วเข้าสวน กว่าจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว กว่าจะหดผักหดน้ำให้เขา ค่ำอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอาบรรยากาศจังซี่แหละครับ มาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน เลิกงานค่ำ เลิกงานค่ำแล้วก็ ส่วนสิได้ออกไปฮั้วไปสวนอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะพี่น้อง กลับจากพุ้นมาก็มาเข้าฮั้วเข้าสวนอยู่ข้างเซเว่นน้อยเฮาอีก ก็เลยค่ำไปเลยครับพี่น้อง เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ป่ากล้วย เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วล่ะครับพี่น้อง ท่วมหัวแล้ว ปลูกได้ก็เติบหนึ่งแล้วครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งตั้งแต่เริ่มปลูกพุ้นแล้วครับ ก็สิพยายามมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งผลผลิตที่ได้รับ สิทนแล้งได้บ่ล่ะครับพี่น้อง นี่ก็ได้ วิถีชีวิตพอเพียงก็พยายามที่สิหดน้ำให้เขานี่แหละครับ เขาก็สิได้งามเนาะ เอาฝุ่นขี้งัวใส่ให้เขาแหน่ เอาหดน้ำให้เขาแหน่เนี่ยก็คิดว่า ถ้าแล้งคักๆ นี่ก็ โอ้ หนักใจนำอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็พอส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ย เฮาก็พอได้หดน้ำเขาไว้เนาะ คันปล่อยเขาตามธรรมชาติแล้วคัก มันก็บ่ค่อยใหญ่หรอกครับพี่น้อง ถ้าขาดน้ำนี่ก็คือกล้วยนี่ ในลำต้นเขาเลยมีแต่น้ำทั้งนั้นแหละครับพี่น้องอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องขาดน้ำบ่ได้ครับ ป่าไผ่เฮาก็ฟังทางพุ้นครับพี่น้อง สวนไผ่เนาะ ได้ผลผลิตการเกษตรหลายๆ ก็เอาลงหน้าเซเว่นน้อยเฮาแหละครับพี่น้อง เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินแจกพี่แจกน้องเขาแล้ว ส่วนที่เหลือเฮาก็ขาย เอาทุนคืนจักหน่อยเนาะพี่น้อง พอได้เป็นรายได้เสริมของเฮาตั๋ว วิถีชีวิตพอเพียงก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายเทื่อหลายรอบแล้วล่ะครับ บรรยากาศสวนกล้วยน้อยๆ ข้างเซเว่นน้อยเฮานี่แหละครับ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เข้าฮั้วเข้าสวนก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว พู้น อีตะเว็นกำลังตกดินครับ จักสีมืดๆ เนาะพี่น้อง ค่ำแล้วจึงมีโอกาสได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง บรรยากาศสวนกล้วย ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินได้ใส่ใบเขาละครับ เขาใหญ่ส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตพอเพียงเองก็บ่ได้ซีเรียสแล้วครับ ขอแต่ว่าเขาใหญ่เขาโตให้เฮาได้อยู่ได้กินเนาะ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนครับพี่น้อง สวนกล้วยที่เก่าที่เดิม มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันครับ มาหดน้ำตัวพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ ความแห้งความแล้งกำลังมาเยือนเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ เป็นธรรมดาครับ ถึงฤดูหนาว ฤดูหนาวก็บ่แม่นหนาว ฝนก็หมดเรียบร้อยแล้วก็หนาวก็ส่ำแล้งแล้วครับพี่น้องเอ้ย ต้นบักอีหยังล่ะครับนี่ ต้นกะเพราก็ปลูกไว้แซมๆ กันไว้ครับพี่น้อง แซมๆ อยู่ในป่ากล้วยนี่แหละครับ กำลังงามพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิสู้แล้งได้บุนี่ วิถีชีวิตพอเพียงก็พยายามหดน้ำให้เขาจักหน่อย เพราะเขาสิได้เจริญเติบโตไปข้างหน้าเนาะ เริ่มท่วมหัวแล้วล่ะครับพี่น้อง น้องห่านนี่ก็ฮ้องดีเว้ย กำลังสิเข้าคอกครับ น้องห่านก็ได้ ถึงเวลาค่ำแล้วเข้าคอก น้องห่านก็ได้ลูกห่านมาบางหันสี่โตครับ เขาเบาะได้สี่โต ห่านน้อย เลี้ยงบ่ทันพอคาวอยู่ พี่น้องเฮาก็มาญาดเอาอีกแล้วครับ พี่น้องเฮาทั้งอำเภอนามน เพิ่นก็มาขอซื้อไป วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยได้ขายจำหน่ายออกไปครับ เป็นลูกห่านที่ได้ชุดก่อนนั้นสี่โตครับ เพิ่นก็ให้มาคู่ละ 400 เนาะพี่น้อง สองคู่ก็ได้เงินมา 800 ก็เอ้า แบ่งสรรปันส่วนกันไปเลี้ยงกันต่อครับ วิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่เฮ็ดไว้ก็เสริมเติมแต่งรายได้เฮาเนาะ อ้าว เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ข้างเซเว่นน้อย สวนน้อยๆ ข้างเซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละ อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ